ลมข้างนี้ลูก
ออมสิน พี่ไม่ได้ดับน้องอ่ะ
อย่าด่ากันมันเข้าเสียง
สีนางคอย แล้วก็ที่ใกล้เคียงดีนะ ไม่แล้วก็เตรียม
เศร้าโศกเอง
ขอให้มีความสุข ขอให้มีความ
แม่
ขอให้เรียนเก่งๆขอให้พ่อเลิกด่า สาธุ
ไปก่อนเพื่อนแล้ว
ขอให้อีมีแต่ความสุขมีความเศร้าโศกสาธุ
ไม่เทียนดับเอามาพ่อลอยมา
และขอให้ความสุขเกิดสาธุ
ไปแล้วลอยไม่ได้ตรงนั้นต้องไปตรงข้าวปั้นเนี่ย
มาตรงนี้มา พ่อนี่หนูหลบออกมา
ดูกระทง
กันแล้วขอเป็นน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงขอจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ชัยโย เจริญเจริญคุ้มน้องหอยเจริญ
จุดพูดเหรอ
หมู่บ้านหอยได้เนี่ย
ไม่จุดพูดเหรอ
จุดไงเราจะไปจุดตรงนั้นน่ะ ออมสิน
ขอลองดูหน่อย
มันเนี่ยใส่เสื้ออาหารตามสั่งอย่าทิ้งเหมือน
เฮ้สวยไหมสวยไหม
ใครเหรออะไร
อยู่ทิ้ง
ไม่
ดับแล้วมันไป
อย่าเอามาทางนี้